You say that I'm psychotic. But then you like it like that. It's like every time the conversation changes, and I want you right back. Right back. You say that I'm hypnotic. เจ้าเดิมเจ้าเก่าค่ะดูบรรยากาศไม่ไม่เคยมาตรงนี้นะคะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวเราไปภายเรือกันค่ะ Are you ready? I'm ready Yeah let's go <S <laughs> ไปกันเลยค่ะ Let's go canoeing Nice sunny day นนาาะะม,ามากเลยค่ะวันนี้ดูบรรยากาศนะคะสวยมากๆเลยค่ะ มีน้องหงด้วยอากาศสดชื่นมากๆค่ะวันนี้แดดดีเวอร์ใครๆก็ออกมาทำกิจกรรมเอาท์ดอร์กันจ้าดูสิคะอากาศสดชื่นมากๆค่ะ ไปต่อกันจ้ารู้สึกน้องหงจะเริ่มกลัวแล้วแล้วไปกันเลยค่ะดอกบัวอยดอกบัวเดี๋วแวถ่ายรูปดอกบัวกันก่อนนะคะอากาศดีมากๆดอกบัวก็กำลังออกดอกเลยจ้าดอกไม้ป่าก็เต็มสองข้างทางเลยค่ะ นี่เป็นดอกบัวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในคลองที่อังกฤษนะคะก็จะแลกจากดอกบัวบ้านเราไปหน่อยนึงเนาะสีเหลืองเชียวดอกเล็กๆจะออกเป็นช่วงแค่ช่วงซัมเมอร์นี้ละคะ่ะเพราะอากาศอุน่นถ้าหน้าหนาวเขก็จะตายค่ะฮัลโหลคาวมี่โอ้โหน่า o ะเข้ามา r i g h t w วอเตอร์ฮิวแมนดูเ h e ้ยแต่มาติงวิฟฟี่แต้มสงสัยน้องวัวคิดว่าเรามาให้อาหารเขาหรือเปล่าเนี่ยเขามาจ้องเราใหญ่เลยฮิวแมนมาทำอะไรตรงหน้าฉันเนี่ยอ๋อ how sweet hello hello mrs cow อ๋อสวัสดีเด็กอ๊อดเต็มน They're <Hello. S 1> not, they not chasing you. They're not come to you ดอกเ n ริ Get too close. Yeah. t h t s see They will come to you. Not h e y come now. Got ready move. Have bye bye. Oh. <laughs> Hello. Not too busy looking at the camera. สอดรู้สอดเห็นนะเรา It's to say goodbye to the cow. Let's go <S ไปต่อกันจ้าเห็นไกลๆตรงนู้นเป็นมิวเก่าค่ะเป็นสูงๆเหมือนหอคอยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราพายเรือกันไปต่อจ้าพายทวนกระแสะลมค่อนข้างจะลำบากหน่อยค่ะ like s <S อุ้ยนกเป็ดน้ำน่ารักจังเลยแม่นกเป็ดน้ำพร้อมลูกด้วย เราทิ้งระยะห่างให้เขาสักหน่อยนะคะแต่เขาจะกลัวแล้วเขาจะย้ายที่อยู่ชินชมธรรมชาติสองข้างทางกันจา้ามีน้องห,หงด้วยช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาผสมพันธุ์วางไข่ค่ะถ้าเราขึ้นไปบนาญ้าสองข้างทาง,งก็ต้องระวังรังของเขา <can> ค่ะ <you S 1> นอกอินรีด้วยไม่รู้เพื่อนจะมองเห็นหรือเปล่านะคะมันอยู่ไกลเนาะมันอยู่ท้องฟ้าสูงก็ถ่ายให้เห็นได้เท่านี้เองละค่ะชินชมธรรมชาติกันไปค่ะเจอน้องวัยฝูงหนึ่งแล้วค่ะแต่รุ่นนี้จะต,ตัวใหญ่กว่ารุ่นที่แล้วให้ดาเหมือนเป็นนมวัวเลยจ้าแต่ก็ไม่แน่ใจเนาะดาวจากสี ดูสิคะท้องฟ้าสีข้ามสดใสมากอุ้ยเราเจอมิสมินตวอเตอร์มินต์ค่ะเกิดขึ้นเต็มคลองเลยจ้าี๋ยวเราจะเก็บไปทำน้ำชากันค่ะช่วงนี้ผักป่าหากินง่ายค่ะมิ้นทีเหมาะสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้แหละค่ะ ชงชากันจ้าเก็บไปแค่พอทำชาทานตอนกลับบ้านก็พอแล้วค่ะแต่ก็เกิดขึ้นเยอะมากเลยจ้าของกินตามธรรมชาติค่ะไม่เสียสตางคออร์แกนิกจ้าปลอดสารพิษแน่นอนเดี๋ยวเราไปต่อกันจ้าพักทานอาหารกันนะคะ เพื่อน,อนดูสิคะข้างหลังฝูงวัวเมื่อกี้เราเลือกพักตรงนี้เพราะมีดองไม้ป่าเต็มทุ่งสีเหลืองเลยจ้าดูสิคะสวยไหมคะข้างหลังสวยงามมากเลยจ้าพักทานอาหารกัน p i c กออ on the field จ้าพายเรือมาทั้งวันหาอาหารทานก่อนจ้า เราก็จัดแซนด์วิชแล้วก็น้ำดื่มผลไม้มานั่งทางกลางทุ่งกันค่ะนี่คือชีวิตของคนที่นี่จ้าถ้าแดดดีก็จะออกไปเอา u t ด o ท r a c t i กันค่ะฮะเหรอซอไพแกงน้องเป็นงานแบบไนจุ๊บจ้าต่างคนต่างถ่ายรูปดูสิคะบรรยากาศสวยจ้า Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, uh -huh. so far is the ego, Go, when do we start? Are you can learn to discover a million stars here in the shadows. I know you're scared. My hand together will make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find our words to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears. from the